สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งสะเทือนใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณไซนับจามามิสเวิลด์โซมาเลีย 2025 ค่ะ โดยเฉพาะคำกล่าวของเธอในรอบ Head to Head Challenge
ครับคำกล่าวนี้เป็นไวรัลเลยนะ สร้างแรงกระเพื่อมเยอะมาก
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบันทึกคำกล่าวของเธอโดยตรงเลย ชื่อว่าซุ้มเสียงผู้รอดชีวิต มิสโซมาเลียกับเรื่องเล่าบาดใจ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจชีวิตเธอ การรณรงค์เรื่อง FGM หรือการขริบอวัยวะเพศหญิง แล้วก็สารที่เธออยากจะสื่อจริงๆอะค่ะ
ครับผม ซึ่งการที่เธอใช้เวทีประกวดความงามระดับโลกเนี่ย มาพูดเรื่องที่หนักขนาดนี้ มันน่าสนใจมากนะครับ มันเหมือนท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับเวทีประกวดไปเลย
จริงด้วยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นชีวิตของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เธอเล่าว่าโตมาในโซมาเลียแบบเป็นผู้ลี้ภัย ต้องหนีความขัดแย้ง หนีภัยแล้ง ปัญหาโลกร้อนอะไรแบบนั้น
ครับ ต้องเดินทางด้วยอูฐกับครอบครัวเพื่อหาที่ที่ปลอดภัยกว่า
แค่ฟังก็รู้สึกถึงความลำบากแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วประสบการณ์วัยเด็กที่ต้องพลัดถิ่นนี่แหละครับ พอเธอได้โอกาสไปเริ่มชีวิตใหม่ไปเรียนที่ UK อะครับ มันก็ยิ่งทำให้เธอเห็นคุณค่าของโอกาส แล้วก็คิดถึงผู้หญิงอีกเยอะมากที่ไม่มีโอกาสแบบเธอ
อืม นั่นสิเนาะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เลยผลักดันให้เธอมีพันธกิจ
พันธกิจที่ชัดเจนมากครับ
ก็คือการเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ที่ไม่มีเสียง โดยเฉพาะในฐานะที่เธอเองก็เป็นผู้รอดชีวิตจาก FGM หรือการขริบอวัยวะเพศหญิง เธอก็เลยตั้งมูลนิธิ Female Initiative Foundation ขึ้นมาเลย เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
อะไรคือจุดที่ทำให้เธอตัดสินใจเล่าเรื่องส่วนตัวที่มันเจ็บปวดขนาดนี้บนเวทีใหญ่ขนาดนั้นคะ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย คือเธอเล่าถึงตอนอายุแค่ 7 ขวบเองกำลังเล่นอยู่ดีๆเลย ก็ถูกอุ้มตัวไป ถูกถอดเสื้อผ้า แล้วก็พาเข้าห้องห้องหนึ่ง
ค่ะ
ในห้องนั้นมีผู้หญิง3คนรออยู่แล้ว พร้อมกับพวกใบมีดกรรไกรเก่าๆ
ไม่ใช่หมอเหรอคะ
ไม่ใช่หมอครับ ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์เลย แล้วที่สำคัญคือไม่มียาชา
โห ฟังแล้วรู้สึกแย่เลยค่ะ แล้วเธอก็เล่าว่าถูกตัดคลิโตริส เลเบียนในเลเบียนนอกออกหมดเลย แล้วก็เย็บปิดเหลือแค่รูเล็กๆ ที่เรียกว่า infibulation ซึ่งมันเป็น FGM แบบที่รุนแรงที่สุด
ใช่ครับ รุนแรงที่สุด แล้วระหว่างนั้นคือเจ็บปวด กรีดร้องเลือดออก แต่กลับได้ยินคนบอกให้เงียบให้อดทน แล้วก็บอกให้ภูมิใจ เพราะมันคือประเพณี
มันเป็นคำพูดที่โหดร้ายมากเลยนะคะ กับเด็กอายุ 7 ขวบ
ครับ แล้วหลังจากนั้นยังไม่จบนะครับ ถูกมัดขาไว้ในห้องมืดๆอีกหลายวัน เลือดก็ยังออก สิ่งเดียวที่เธอเล่าว่าช่วยประคองสติไว้ได้ คือถ่านที่แอบเอามาวาดรูปบนผนัง
เหมือนเธอใช้จินตนาการหนีความจริงเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เธอเล่าว่าช่วงเวลานี้แหละที่เด็กหลายคนเสียชีวิตไปเลย
น่ากลัวมาก
เธอบอกว่าตอนนั้นวัยเด็กของเธอจบลงแล้ว แต่เธอก็รอดมาได้
การรอดชีวิตมาได้นี่เองสินะคะ ที่กลายเป็นพลังให้เธอ
ถูกต้องครับ เธอยืนยันว่าจะไม่เงียบ ไม่ยอมให้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ หรือเป็นชะตากรรมของผู้หญิงอีกต่อไป
ตัวเลขที่เธอเปิดเผยนี่ก็ทำให้ตกใจมาก 98%ของผู้หญิงในโซมาเลียผ่านการทำ FGM
ใช่ครับ 98%
ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะเนี่ย
มันบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคนแค่ไม่กี่คนแล้ว แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างเลยครับ ที่ฝังรากลึกมากๆ อีก 2%ที่เหลือคือเด็กทารกที่ยังไม่ถึงวัยจะโดนทำแค่นั้นเอง
โห
นี่คือสิ่งที่มูลนิธิของเธอ แล้วก็มีกลุ่มSisterhood of Survivors ที่ UK พยายามต่อสู้กันอยู่ครับ
กลุ่มพี่น้องผู้รอดชีวิตเหรอคะ
ครับ พวกเธอมาช่วยกันเยียวยา แล้วก็ใช้เสียงของพวกเธอเนี่ยปกป้องเด็กรุ่นต่อไป
การทำงานของมูลนิธิก็น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่พูดแต่ลงพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ ลงไปคุยกับชุมชน ไปสอน ไปคุยกับแม่ ๆ ว่าประเพณีเนี่ยมันไม่ควรต้องแลกด้วยร่างกาย จิตวิญญาณของลูกหลานนะ
เป็นการต่อสู้ที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากจริง ๆ
มากครับ เธอย้ำตลอดว่ามงกุฎมิสโซมาเลียที่ได้มาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงาม แต่มันคือความรับผิดชอบ คือความจริง แล้วก็คือการระลึกถึงเหยื่อ อย่างน้องฟอร์จูน น้องเดกา ที่เสียชีวิตไปเพราะ FGM
เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะ แสดงให้เห็นเลยว่าเธอตั้งใจจะสู้ต่อ
ครับ แม้จะรู้ว่าอาจจะมีผลกระทบตามมาก็ตาม
เรื่องราวของไซนับนี่ทำให้เห็นพลังของการกล้าพูดความจริงนะคะ แล้วก็การใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ ท่ามกลางความเจ็บปวดนั้น
ค่ะ ฟังเรื่องทั้งหมดนี้แล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ สังคมเราจะรักษาอัตลักษณ์ประเพณี โดยที่ไม่สร้างความเจ็บปวด หรือเป็นละเมิดสิทธิคนอื่นได้ยังไง
เป็นคำถามที่ใหญ่มากครับ
แล้วเวทีระดับโลกแบบนี้ล่ะคะ มีบทบาทมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนในการช่วยขยายเสียงของคนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้
นั่นสินะครับ เป็นคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ลองขบคิดกันต่อครับ